จตุพรมันยังมีหน้าออกมาเห่าอยู่นะครับ รัฐบาลนี้อยู่มาปีนะครับ ตั้งแต่สมัยเศรษฐาน่าจะปราบ เพราะว่าแก๊งเนี่ยมันทั้งอยู่ในประเทศไทยทั้งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน ทำไมไม่รีบปราบ ตัดไฟเนี่ยมันนะครับ ไปเหมาอย่างนั้นควายนะ มึงจะให้ไปตัดทีละบ้านเหรอ <laughs> ไอ้ควายไปตัดมันก็มีผลกระทบถ้าไปตัดเหมาอย่างนั้นนะครับ นายกประเทศไทยควายมึงจะให้นายกไปสั่งบ้านนั้นบ้านนี้เหรอครับ ไม่ใช่นายกประเทศพม่านะ อุ๊งอิ๊งเป็นนายกประเทศไทยเห็นไหมครับ แกนนำกปปส.เท่านั้นนะครับ ที่มาร่วมรัฐบาล คือเพื่อให้เกิดความปรองดองนะครับ พี่น้องยังไม่เห็นเลยครับนะ ไอ้พวกที่ไปเห่าหอนอยู่ข้างนอกมันไม่รู้เรื่องไงครับ อย่างไอ้ลิ้มอย่างเนี้ย ตอนนี้ก็ <laughs> นะ ตกไปแล้วครับ ไอ้ลิ้มไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว ไปเล่นแตงโมแล้วครับ แต่ผมสารเจ๊อ้อยครับ ไม่รู้ยังไง เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ครับนะ เจ๊หมื่นล้านเนี่ยนะ ทนายตั้มก็จัดไป 70 กว่าล้านแล้วครับ เห็นหรือยัง ความก้าวหน้า การพัฒนาครับ ความรับผิดชอบของรัฐบาลเห็นไหมครับ จตุพรมันยังมีหน้าออกมาเห่าอยู่นะครับ รัฐบาลนี้อยู่มาปีนะครับ ตั้งแต่สมัยเศรษฐาน่าจะปราบ เพราะว่าแก๊งเนี่ยมันทั้งอยู่ในประเทศไทยทั้งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน ทำไมไม่รีบปราบ ตัดไฟเนี่ยมันนะครับ ไปเหมาอย่างนั้นควายนะ มึงจะให้ไปตัดทีละบ้านเหรอ <laughs> ไอ้ควายไปตัดมันก็มีผลกระทบถ้าไปตัดเหมาอย่างนั้นนะครับ นายกประเทศไทยควายมึงจะให้นายกไปสั่งบ้านนั้นบ้านนี้เหรอครับ ไม่ใช่นายกประเทศพม่านะ อุ๊งอิ๊งเป็นนายกประเทศไทยเห็นไหมครับ มันโชว์โง่นะจตุพรเนี่ย มันยังโง่ซ้ำซากอีกครับนะ กูถามหน่อยว่ารัฐบาลบิดามึงที่มึงสนับสนุนเนี่ย 10 ปี ควาย จีนอะไรอยู่ โต๊ะจีนน่ะนะ จัดโต๊ะจีนครับ ก่อนเลือกตั้งน่ะ ปี 62 น่ะ หรือยังนะ จีนไหนล่ะครับ มาช่วยโต๊ะจีนเนี่ยครับนะ จีนไหนมาช่วย <laughs> นะ มึงพูดมึงไม่คิดนะ ความเป็นคนมึงยังมีอยู่หรือเปล่าวะ ไอ้นี่วะนะ มึงยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าจตุพร นะโอ้โหครับ มึงอายไหมล่ะมึงบอกว่าเสื้อแดงเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะไอ้สีโรดไอ้ควายสีโรดไม่มีแดงแล้ว นะคนกรุงเทพอย่าลืมนะครับ เป็นกระแสคนกรุงเทพเนี่ยการเลือกตั้งสสเนี่ยเขาไปตามกระแสครับ นะ เขาไปตามกระแสไงไปตามโพลไปตามกระแส นะคนไหนปั่นเยอะก็ได้เปรียบนี่ครับ คนไหนที่อยู่ในนะครับออนไลน์เนี่ยก็ได้เปรียบ นะแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยครับ นะ พรรคเพื่อไทยเนี่ยกระแสตอนนั้นก็ต้องเข้าใจไม่ได้เป็นรัฐบาล มาเป็น10 ปีครับท่านผู้ชม นะเขาก็อยากลองของใหม่ แต่ลองของใหม่มันไปได้ไหมครับ ทุกวันเนี่ยครับระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์มันยังได้ผลนะครับ ว่าพรรคการเมืองพรรคนี้เนี่ยเละครับ ถ้าได้มาเป็นรัฐบาลนี่เละครับ นะปราบแก๊งคอเซ็นเตอร์ครับ ดูสิครับ ถ้าไม่แน่จริงครับอันวา อิบราฮิมเนี่ยไม่เอาไปเป็นที่ปรึกษาหรอกครับ ใครล่ะครับจะปราบได้ใครจะคุยกันรู้เรื่องล่ะครับ กับภูมิภาคนี้นอกจากพันตำรวจโทดร.ทักษิณ นะครับประเทศไทยโชคดีผมถึงบอกว่าประเทศไทยโชคดีครับ ที่มีตระกูลชินวัตรมาดูแลบ้านเมืองครับ นะเหมือนพม่าก็องซานซูจีครับ เห็นได้ยังครับ ผู้นำทางจิตวิญญาณ ผู้นำทางความคิด เป็นเสาค้ำเสาหลัก นะครับ ให้กับประเทศครับ มีใครล่ะครับจตุพรมึงเอามาสินะ ศิลปินก็นะครับ มาโกสจูเนียร์ครับ <laughs> เห็นหรือยังมันก็มีแค่นั้นครับ เวียดนามก็โฮชิมินห์ไง นะจีนก็เหมาเจตุงครับหลักของประเทศเขา นะลีนินโซเวียตเห็นหรือยังครับ ผู้นำทางจิตวิญญาณของเขามันมีครับ นะ เกาหลีก็ ปักจงฮีครับ <laughs> เห็นหรือยัง นี่คือ ประเทศเราถ้าไม่มีทหารก็มีชินวัตรครับ นะในการปกครองประเทศเพราะว่าเราเห็น ความตั้งใจความ นะครับ ความตื่นตัวครับในการที่จะแก้ปัญหาให้กับ พี่น้องคนไทยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ10 ปีไม่ปราบว่ะ ไม่ปราบ มีทั้งม.44 ครับ นะผมอยากให้มองภาพย้อนหลังครับ ไม่ปราบครับ เห็นไหมดีไอคอนเนี่ย นะครับปล่อยให้โกงพี่น้องครับ <laughs> ถ้าไม่มีรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนี่นะครับ จะโดนโกงไปอีกเท่าไหร่จตุพรมึงทำไมไม่พูด นะเดียคอนเป็นไง นั่นคือตั้งมาเพื่อโกงประชาชนครับ เพื่อเอาเงินไปแบ่งกันแดกครับ ทำไมจะไม่รู้ล่ะครับ นะเส้นทางเงินมันไปไหนล่ะครับ ขวัญใจ นักการเมืองรุ่นใหญ่นะครับ นะชนรัศมีเป็นไงล่ะครับ เห็นหรือยัง แต่พวกมึงไม่เคยเห่าเลยนะจตุพร เรื่องนี้ นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ โดน ไม่ว่าจะเป็น ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
The dangerous groups
ประเทศเขมร ไม่ไหว ครับ
that we're dealing with now.
ท่านทักษิณต้องทำครับเพราะว่า มันกระทบไปทั้งโลกเลยนะครับและก็เป็น นะครับ เป็นความเสียหายของประเทศครับมันใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านครับ บอกว่ามาทำงานประเทศไทยใครก็อยากจะมา แต่มาถึงแล้วมันนู่นครับ ไป แก๊ง คอลเซ็นเตอร์ครับ เห็นหรือยังครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ครับถึงมันจะเป็นปลายเหตุนะครับตัดไฟตัด นะครับ นะบล็อกน้ำมันไม่ให้เข้าเนี่ยถือว่าเป็นปลายเหตุ นะครับ แต่หลักๆมันก็คือคนไทยนะครับ นะอย่าดูแต่ละครอย่าดูแต่มวยครับอย่าเล่นแต่เกมบอกลูกหลานหน่อยติดตามข้อมูลข่าวสารว่ามันหลอกแบบไหน ให้มันดูหน่อยครับไม่ใช่ว่าเล่นเกมทั้งวันครับ แม่ก็โอ้โหดูแต่ละครครับ นะเวลามีข่าวมานี่รีโมทปั๊บปั๊บหนีเลยครับ <laughs> นะช่วยกันนี่ครับ นะมันจะเป็นภูมิคุ้มกันเพื่อไม่ให้ท่านถูกหลอกครับ ตอนนี้เรวดีก็มีม็อบนะครับ มันช่วยเหลือไม่ได้ครับม็อบเพราะว่า อุ๊งอิ๊งเป็นรัฐบาลไทยครับ เป็นพรรคการเมืองประเทศไทยไม่ใช่พรรคพม่าครับ นะก็ว่ากันไปครับ ไม่ใช่ว่าปิดถาวรนะครับท่านผู้ชมนะจนกว่าเหตุการณ์มันจะนะครับเจ้าหน้าที่ไปเคลียร์จนกว่าปกติ ว่าแก๊งพวกนั้นเนี่ย นะครับลดน้อยถอยลงแล้วก็หายไปครับ ก็เปิดไฟให้ใช้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเราขายไฟเราก็ได้ เม็ดเงินเข้าประเทศนะครับปีละ600-700 ล้านนะครับ นะที่เราได้ จาก การ นะครับ ขายไฟให้พม่า เป็นธุรกิจครับ นะไม่ใช่ว่าขายไปเพื่อที่จะนะครับเหมือนกับคนบางกลุ่มบางพวกกำลังปั่นบอกว่าโอ้โหพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับ มึงปล่อยไฟให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันปล่อยมาเป็น10 10 20 ปีแล้ว ทำไมไม่พูดล่ะครับ นะเป็นไงรัฐบาลทหาร มันเคยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไหมครับ มันเคยไหม นะ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากนะครับ พี่น้องคนไทย ที่รักบ้านรักเมืองรักประชาธิปไตย ต้องตื่นรู้ต้อง รู้เท่าทันนะครับ นะเพราะว่า ประเทศเราเนี่ยครับ มันต้อง ฟื้นฟูครับ มันต้องฟื้นฟูเพราะว่า10 ปีที่แล้วนี่นะครับ นะ อย่าลืมนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเพิ่งมานะครับ ขาดการเป็นรัฐบาลมาตั้ง10 ปีครับ แต่อยู่ได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่านะครับ ผมก็ถือว่าคนเสื้อแดงยังนะครับ อุดมการณ์ยังไม่เปลี่ยนครับ นะพรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรค พรรคที่ทำให้ประชาชน กินได้สัมผัสได้นะครับ นะเห็นภาพหรือยังครับ นะว่าการเมืองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประชาชนครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่พวกองค์กรอิสระมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ทหารนะครับ นะมันขึ้นอยู่กับประชาชน ถ้าประชาชนเราเนี่ยครับ ร่วมกันช่วยกันนะครับ เลือกพรรค ที่ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยครับ ผมว่านะครับ นะไม่เกิน 2-3 สมัย คนไทยก็จะได้เงยหน้าอ้าปากนะครับจะได้รับความช่วยเหลือนะครับเศรษฐกิจก็ต้องพลิก เพราะว่าเห็นไหมครับนโยบายแต่ละนโยบายเข้ามาเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องคนไทยเท่านั้นครับ นะเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยพี่น้องจะไม่เอาแบบนี้เหรอครับแล้วก็ขอฝากนะครับนะ ก็ขอฝากนะครับพี่น้องคนไทยต้อง ตื่นรู้ต้องรู้เท่าทันครับนะ